พอผ่านไปเรื่อยมันเจอผู้ชายแบบที่มันดูน่ารักกว่าหลายคนอะเออเราก็เริ่มคิดแล้วว่าอ๋อ จริงๆแล้วอะ มันจะมี type ผู้ชายบางประเภทอะที่เราชอบ มันจะมีผู้ชายที่มันดูน่าเอ็นดูอะ เออเราว่าเราชอบผู้ชายแบบนั้นอะผู้ชายที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยใจเต้นอะคือผู้ชาย type นั้นอะ type ที่แบบมันดูน่าเอ็นดูอะ เออนึกออกป่ะเออก็เลยคิดว่าเอออ๋อตอนนี้ก็ชอบผู้ชายด้วยแหละ แต่ว่าจะเป็นผู้ชายแนวน่าเอ็นดูอะนึกออกมา เออ มันมีผู้ชายบางคนที่มันดูน่าเอ็นดูอะไม่รู้จะพูดยังไงอะ คนนั้นคือออโต้เออเออคนแบบว่าเออใช่ไหมผู้ชายแบบน่าเอ็นดูอะคือผู้ชายแบบนั้นอะเออผู้ชายแบบออโต้อะ เออซึ่งแบบก็ไม่ได้เจอคนสองคนด้วยนะเจอมาหลายคนแล้วอะในชีวิตอะเพื่อเลยแบบเออเราชอบผู้ชายแบบนี้แหละใช่ บอกไป type ออโต้เออ type ลูกหมา type หมาเด็กอะเออชอบ type หมาเด็กอะเออหรือว่าล่าสุดเออนี่ล่าสุดไอ้นั่นก็ใช่เหมือนกัน type ที่เรารู้สึกว่าเออน่ารักก็เลยเงี้ยคือคนที่เขาเห็นจูเนียร์ที่เขาขายไลฟ์ขายเสื้อตอนเนี้ยที่น้องที่ชื่อว่าจูเนียร์ที่เขาไลฟ์ไลฟ์ขายเสื้อที่พี่สวรรณาอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นน่ารักนะเออน่ะอันนั้น type แบบนั้นอะเรารู้สึกว่าเป็นผู้ชายน่ารักนะพอเขาประหม่ากล้องมันดูน่ารักอะเออ ใช่ ชอบแบบความแบบความน่ามันเออมันดูน่าเอ็นดูเนาะจูเนียร์ที่เขาไลฟ์ขายเสื้อ มี type ที่แพ้ทางแหละกับผู้หญิงก็ไม่ชอบผู้หญิงทุกแนวใช่ใช่กับผู้หญิงแล้วก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงทุกแนวเหมือนกันถ้าผู้หญิงแบบเรียบร้อยมากๆอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบผู้หญิงที่แบบว่ามีความผู้ชายผู้ชายหน่อยๆอะออกผู้ชายผู้ชายใช่ ชอบคนคล้ายตัวเองเหรอเขาคล้ายกันเหรอ แล้วว่าเขาเขาดูมีความประหม่ากว่าเรานะเราไม่ประหม่าเหมือนเขาไม่รู้เลยเมื่อก่อนเราอาจจะประหม่าแบบนั้นก็ได้มั้งแต่เดี๋ยวนี้แบบพูดบ่อยแล้วไงเลยไม่ประหม่าละเขาดูเป็นคนดูเป็นคนซื่อๆเดียวแล้วมันดูน่าเอ็นดูอะใช่ไหม แต่อยากลืมไปตัวเองนี่แหละ type หมาเด็กแล้วเรา type หมาเด็กเหรอใช่ชอบ type แบบเดียวกับตัวเอง ไม่รู้สินะอาจจะใช่ก็ได้